ขอเอาใจน้องๆหนูๆกันบ้างนะคะ กับหนังสือการ์ตูนเสริมความรู้ทักษะภาษาอังกฤษค่ะ Tales Runner ศึกการ์ดภาษาอังกฤษแห่งโลกนิทานค่ะ เล่มนี้นะคะจากสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด ค่ะ ผจญภัยไปในดินแดนแห่งโลกนิทานกับเหล่า Tales Runner ตัวละครจากเกมออนไลน์ยอดฮิตกับภารกิจพิทักษ์โลกนิทาน และโลกแห่งความจริงจากเงื้อมมือจอมมารปิเอโร พร้อมกับฝึกฝนภาษาอังกฤษทั้งไวยากรณ์และคำศัพท์ในหนังสือชุด Tales Runner ศึกการ์ดภาษาอังกฤษแห่งโลกนิทาน หนังสือที่สอดแทรกความรู้ภาษาอังกฤษทั้งเล่ม พร้อมวิธีการออกเสียงและแปลความหมายอย่างถูกต้อง น้องๆจะได้สนุกสนานกับการ์ตูนและซึมซับภาษาอังกฤษไปโดยไม่รู้ตัวในเล่มนี้เน็กนัทลาฟออกไปเพื่อแก้แค้นให้แฟนซีทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ส่วนนาซิซัสเดินทางไปยังโลกมนุษย์เพื่อตามหากาเบรียล โดยมีพาด้าเดินทางไปด้วย ในช่วงที่กำลังคับขันมีชายหนุ่มมาช่วยพาด้า เขาเป็นใคร และภารกิจจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ ติดตามเรื่องราวสนุกสนานได้จาก Tales Runner เล่มนี้ค่ะ